ก็น้อมน้อมองค์สมเด็จ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระธรรมและพระอริยสงฆ์ กราบน้อมรำลึกนึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อน พระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชน ทุกท่าน นี่ก็เป็นอีกเช้าวันหนึ่งที่เราได้มา ทำบุญใส่บาตร ตาม สิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติขนบธรรมเนียมแนวทางวิธีการหรือว่าประเพณีนิยมที่เราถือปฏิบัติกันคือการ ให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีการทำสมาธิภาวนาก็ดี ท่านเรียกว่า เป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ คือเดินตามไป เดินตามแนวทางเพื่อไป สู่ จุดหมาย บางสิ่งบางอย่าง ที่เราได้ ตั้งขึ้นหรือว่าแนวทางที่เราได้ดำเนินไปเพื่อบางอย่าง จุดหมายบางอย่างแห่ง พระพุทธศาสนา เราก็ดำเนินอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้ท่านเรียกว่าเป็นวิธีการกระบวนการที่ดำเนินไปการใส่บาตรก็ดีอาราธนาศีลก็ดีทำสมาธิภาวนาก็ดี เพื่อ จุดหมายบางอย่าง ทำอะไร มีจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ว่าเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าบอกว่าบุญกิริยาวัตถุ แนวทางที่ทำให้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดขึ้นก็คือการให้ทาน การรักษาศีล การทำสมาธิภาวนาอันนี้คือในวิธีการที่ท่านได้บอกไว้ ว่าจะทำให้เกิดบุญ เมื่อเราได้ทำบุญไม่ว่าจะเป็นการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดี การทำสมาธิภาวนาก็ดีเกิดบุญ เมื่อเกิดบุญเกิดขึ้นแล้วบุญไปเกิดอะไรอีก มันก็จะมี วัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายของสิ่งที่ทำ เหมือนทุกท่านทำงานแต่ละวัน แต่ว่าบริษัทกำหนดไว้ว่ากฎเกณฑ์ไว้ว่าตื่นเช้ามาเข้าบริษัทต้องสแกนนิ้วมือ พอสแกนเสร็จแล้วต้อง ไปทำบัญชี พอทำบัญชีเสร็จต้องไปทำคอมพิวเตอร์ทำคอมพิวเตอร์เสร็จต้องไปอันเนี้ย ก็ว่าสิ่งแนวทางที่ทางบริษัทกำหนดขึ้น เป้าหมายของ การทำสิ่งเหล่านี้คืออะไร คือได้เงินเมื่อครบเดือนเมื่อถึงเดือน ทีนี้พอได้เงินแล้วเงินไปทำอะไรอีก เงินไปซื้อ อาหารกินไปซื้อของที่เราจำเป็นต้องใช้ เมื่อของที่ใช้จำเป็นต้องใช้ อาหารที่เราจะกิน สิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งอะไรอีก นำมาซึ่งความพอใจ เมื่อเกิดความพอใจแล้วก็เกิดความสุข แต่บังเอิญ บางครั้งอาจจะได้สิ่งที่ไม่พอใจก็เกิดความทุกข์ แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นวิธีการกระบวนการที่เราดำเนินไปตามแนวทาง แต่ถ้าเกิดเราไม่ไปทำงานเราก็ไม่ได้เงินไม่ได้เงินก็ไม่ได้ไปซื้อของที่เราต้องการ เมื่อเราไม่ได้ซื้อของที่เราต้องการ ความสุขมันก็ไม่เกิด เหมือนแนวทางแห่งทางพระพุทธศาสนาที่ พระองค์ทรงบอกทรงสอนพวกเราคือให้ทานะรักษาศีลทำสมาธิภาวนา ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา พอเราปฏิบัติแล้วจะได้อะไรเพิ่มพูนอะไรให้เกิดขึ้น อันนี้เป็น สิ่งหนึ่งที่เราชาวพุทธ ก็เห็นว่าแนวทางแห่งการปฏิบัติแห่งทางพระพุทธศาสนานี่แหละ ที่จะนำพาพวกเราไปสู่เป้าหมาย อันสูงสุด แห่งพระพุทธศาสนา เพราะว่าอะไรเพราะว่า จริงๆแล้วมนุษย์เราก็มีสองส่วนคือกายแล้วก็จิต หรือว่าใจ พระเจ้า ว่ามโนบุพังเข้ามาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาพระองค์ทรงตรัสไว้ ว่าคนเราเนี่ยมีใจเป็นหัวหน้าคนเรามีใจเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจ การกินพูดคิด ก็เกิดขึ้นที่ใจความสุขความทุกข์ก็เกิดขึ้นที่ใจ ท้อแท้หมดหวังก็เกิดขึ้นที่ใจ พอใจหัวเราะก็เกิดขึ้นที่ใจ ดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งอยู่ในใจของเรา เราสังเกตดูว่าทำไม ถึงว่าคนเรามีสองอย่างกายและใจบางคนก็บอกว่าอะไรสำคัญกว่ากันบางคนก็บอกว่าใจสำคัญกว่าบางคนก็บอกว่ากายสำคัญกว่า เราลองพิจารณาดูว่าที่พระเจ้าตรัสไว้มโนบุพังเข้ามาเนี่ยใจเป็นหัวหน้าใจเป็นประธาน ทุกอย่าง ใจเป็น สิ่งที่กำหนดขึ้นให้ร่างกายเป็นไป คนโบราณเขาจึงบอกว่าคนเราเนี่ยใจเป็นนายแต่ว่ากายเป็นบ่าว ทำไมถึงว่าอย่างนั้นบางคนพระอาจารย์พิจารณาเอง บางคนเนี่ยเขาแขนขาดขาขาด มือขาดอย่างเงี้ยแต่เขาสู้ วาดรูปก็ได้ ทำสิ่งประดิษฐ์ก็ได้ทำอะไรก็ทำได้หมด แล้วไปคุยกับเขาเนี่ย แนวคิดวิธีการคิดสิ่งที่เขาคิดเนี่ย ยิ่งกว่าคนที่มีอวัยวะครบ32ประการ เขามีกำลังใจเขามีพลังใจเขามี เขาเรียกว่า energy ที่อยู่ข้างในเต็มเปี่ยม ทั้งที่ อวัยวะไม่ครบ32ประการ อันนี้คือกายนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยบางคนเนี่ยอวัยวะครบ32ประการ มีฐานะร่ำรวย มีหน้าตาทางสังคมแต่ว่าความทุกข์เกิดขึ้นในใจ แสนสาหัส เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นแล้วทำไมกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ ต้องไปหาหมอต้องไปพึ่งหมอ อยู่ก็อยู่ไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้ทุกข์อยู่นั่นร้องห่มร้องไห้เสียใจใช่ไหม ทั้งที่อวัยวะครบทุกอย่างทุกประการ ท่านจึงบอกว่า คนเราเนี่ยสำคัญที่ใจใจสำคัญ เมื่อใจสำคัญพระเจ้าก็ ทรงตรัสสอนซึ่งแนวทาง วิธีการในการที่จะพัฒนาจิตใจของเรา ทำยังไงที่จะพัฒนาใจของเรา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยการมีธรรมะโดยการมีสมาธิเพื่อส่งเสริมพัฒนาจิตของเรา ให้มีพลังให้มีกำลังใจ หลวงพ่อวิริยังท่านใช้คำว่าพลังจิต หลวงปู่มั่นใช้คำว่ากำลังใจ คำว่ากำลังใจคือเพิ่มกำลังใจให้กับเรา ท่านบอกเมื่อร่างกายเกิดขัดแย้งเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาติเรียกตามศัพท์ทางแพทยศาสตร์ว่าเป็นไข้ไม่ธรรมดา ปวดหัวหรือปวดไหล่เป็นไข้หรือปวดขาถ้าทายาคงทุเรา แต่โรคใจไกลมือหมอโรคเหลือขอคือโรคเหงาว้าเหวหรือซึมเศร้าต้องบรรเทาได้ทางธรรม กำลังใจหมายถึงว่าเพิ่มกำลังใจให้กับเรา ร่างกายเนี่ยเราดูแล เราดูแลอย่างดี ทุกคนเนี่ยรัก ร่างกายอันนี้ของตัวเอง รักร่างกายอันนี้ของตัวเอง ตั้งแต่เกิดขึ้นมาจนถึงสิ้นลมเนี่ยเราดูแลอย่างดี อะไรที่ดี ก็ ทานเข้าไป ครีมไหนที่ดีๆอะไรที่ดูแลผิวพรรณตัวเองดีๆก็ดูแล เวลาเจ็บเวลาป่วยเวลาเป็นไข้ก็ต้องไปหาหมออะไรมาทิ่มแทงร่างกายของเราเนี่ยนิดเดียวก็ไม่ได้ละ เราก็ต้องเจ็บต้องหาทางรักษา คือการดูแลกาย เมื่อเราดูแลกายแล้วสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือต้องดูแลใจของตัวเองด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่า กายจะดีไม่ดีก็อยู่ที่ใจของเรา เหมือนหลวงพ่อ ท่านให้พรโยมบอกว่าโยมทำสมาธิกันเยอะๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดใจดีอะไรก็ดีท่านว่าอย่างนั้น หรือถ้าเกิดใจดีแล้วเนี่ยอะไรก็ดี เพื่อนก็ดีเราก็ดีกายก็ดี สังคมก็ดี ทุกอย่างดีหมดนะรอบข้างเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใจดีคือการเพิ่มกำลังให้กับใจของเรา การที่จะเพิ่มกำลังใจให้กับใจของเราได้ดีที่สุดก็คือตัวของเรา ในการประพฤติปฏิบัติในการทำสมาธิในการเพิ่มซึ่ง กำลังแห่งจิตให้เกิดขึ้นในใจของเราบางคนบอกว่า ไม่ต้องเพิ่มที่ตัวเราไปเพิ่มที่สิ่งอื่น มันก็เพิ่มได้ชั่วคราว เพิ่มได้เป็นครั้งเป็นคราว บางคนไปหาความสุขจากที่อื่นไปหากำลังใจจากที่อื่นก็เป็นครั้งเป็นคราว ท่านเรียกว่าอามิสสุขที่เกิดจากสิ่งที่รอบข้างสิ่งที่เป็นวัตถุก็ดีสิ่งที่เป็นตัวบุคคลก็ดี แต่อย่าลืมว่าตัวเราเองนี่แหละที่เพิ่มกำลังใจให้กับเราได้ดีที่สุด พระอาจารย์มีเรื่อง เล่าเอาว่าเรื่องเล่า โยม คนหนึ่ง ผู้หญิงอยู่ด้วยกันกับยายเขาว่าอย่างนั้น ทีนี้ หลานเนี่ยชอบเที่ยวทุกวัน ตอนกลางคืนเย็นๆมาก็ไปเที่ยวนะเช้าๆให้กลับทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันยายก็ถามว่าไปทำอะไรว่าไปหาความสุข ไปหาความสุข มีอยู่วันหนึ่ง ตอนเช้าๆหลานก็กลับมา ยายก็หาอะไรอยู่ที่หน้าบ้านกวาดหาอยู่ หลานก็ถามกลับมาแล้วเจอยายก็ถามว่ายายทำอะไรอยู่ยายบอกว่ากำลังหา ของหาย ยายว่าทำเข็มหายหายอยู่หน้าบ้าน หลานก็ถามว่ายายทำเข็มหายตรงไหน ยายทำเข็มหายข้างบนบ้าน แต่ว่าข้างหน้าบ้านเนี่ยไฟมันสว่างดีก็เลยมาหาตรงนี้ หลานก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกว่ายายทำไมแบบโง่ขนาดนี้ ทั้งที่เข็มหายข้างบนบ้านก็ต้องไปหาข้างบนบ้าน ทำไมมาหาข้างหน้าบ้าน พอพูดจบยายก็บอกหลานบอกว่าแล้วเจ้าล่ะทั้งที่ความสุขเนี่ยมันหายไปจากใจ แต่ทำไมต้องไปหาตามขับตามบาร์ตามขวดเหล้าตามที่นั่นที่นี่แต่ทำไมไม่หาที่ใจของเรา อันนี้ก็เหมือนกัน ว่า คนเราเนี่ย ความสุขความทุกข์มันเกิดขึ้นที่ใจ เวลาความทุกข์มันเกิดขึ้นที่ใจบางคนก็ไปดับที่อื่น พอความสุขมันหายไปจากใจบางคนก็ไปหาจากที่อื่นแต่ทั้งที่ พิจารณาดีๆแล้วก็อยู่ที่ใจของเรานี่เอง ดังนั้นเมื่อพิจารณาว่าความสุขความทุกข์กำลังใจความเศร้าความเหงาท้อแท้หมดหวังหรือแม้กระทั่งการ พัฒนาสิ่งต่างๆแห่งจิตเนี่ยมันอยู่ที่ใจของเราก็ต้องพิจารณาที่ใจดูที่ใจ แนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนครูบาอาจารย์ได้พาประพฤติปฏิบัติ จนถึงปัจจุบันมาถึงหลวงปู่มั่นมาถึงหลวงพ่อวิริยังล้วนแล้วเป็นแนวทางแห่งการพัฒนาจิตทั้งนั้นเลย ถ้าเกิดเราพิจารณาถ้าเกิดใครเป็นนักวิชาการ เรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย เราคิดดูว่าผ่านการวิจัย กับนักปฏิบัติที่ยอดเยี่ยมหรือว่าพระอริยสงฆ์มาแล้วไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น คือแนวทางแห่งการนึกพุทโธแห่งการทำสมาธิภาวนา ทำวิจัยมาแล้ว 2,600 กว่าปีแล้วนะเนี่ย วิจัยกันมาเนี่ยว่าสมาธิดียังไงผ่านรุ่นแล้วรุ่นเล่าแต่ละรุ่นก็ไม่ใช่คนสองคนนะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน นะผ่านการวิเคราะห์ผ่านการทดลองผ่านการศึกษาปฏิบัติของพระอริยสงฆ์อริยเจ้าจนเกิดซึ่งแนวทาง แห่งการปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ท่านได้พาพวกเราปฏิบัติ ผ่านซึ่งการเป็นพระอริยสงฆ์สาวกของพระเจ้ามาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นที่เรานับได้ตั้งแต่รุ่นหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงพ่อวิยังก็เกิดจากการปฏิบัติซึ่งแนวทางคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ ดังนั้นเรา ความเคลือบแคลงความสงสัย ความ คิดว่าปฏิบัติแล้วดีไม่ดีเนี่ยพระอาจารย์ว่าเรายกออกไปเลย เหลือแต่เราอย่างเดียวคือการประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านได้ให้ไว้นี่แหละความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น เป้าหมายวัตถุประสงค์แห่งการให้ทานในการรักษาศีลในการทำสมาธิภาวนาที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยก็จะบรรลุซึ่งเป้าหมายเพราะว่าเราได้ดำเนินตามทางของครูบาอาจารย์ที่พาพวกเราประพฤติปฏิบัติ ตามทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว นะซึ่งเป็นพระธรรมคำสอนที่เป็นของดีเป็นของวิเศษนะว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลก ดังนั้นเราชาวพุทธ เราเป็นคนไทย เราเป็นผู้ที่มาสวดกันว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาซึ่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งเป็นที่สักการะบูชา เราภาคภูมิใจ เราดีใจที่เราได้มาพบพระพุทธศาสนา ไม่ใช่พระอาจารย์พูดในฐานะที่พระอาจารย์เป็นพระ ไม่ใช่พูด เพื่อชวนเชื่อให้เรามาเชื่อในแนวทางซึ่งพระพุทธศาสนาแต่พูดให้เราเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเป็นแนวทางที่ดีงามแห่งการที่จะพัฒนาจิตใจของเราให้ดีขึ้น เมื่อเราคิดว่าเป็นแนวทางที่ดีงามแล้วเราก็ลองปฏิบัติดู อย่างที่ท่านว่าให้ลองเข้ามาปฏิบัติตามดู แล้วก็จะรู้ว่าแนวทางแห่งการ ตรัสไว้ซึ่งพระธรรมคำสอนอันประเสริฐจะเป็นประโยชน์ ในการประพฤติปฏิบัติของเรายังไงบ้าง สัจธรรมที่พระองค์ได้ทรงตรัสเนี่ยเป็นความจริงหรือไม่ ก็ต้องผ่านแนวทางแห่งการปฏิบัติของเรา เราถึงจะรู้ว่ามันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง พระมาพูดก็ดี อาจารย์มาพูดก็ดี ใครที่ ศรัทธาเลื่อมใสแค่ไหนมาพูดก็ดี ก็ยังไม่ใช่ความจริง ความจริงจะปรากฏก็ต่อเมื่อเราได้ปฏิบัติซึ่งความจริงนั้น เมื่อปฏิบัติซึ่งความจริงนั้น ความจริงก็จะปรากฏซึ่งผลของการประพฤติปฏิบัติ แล้วเกิดความสุขความเจริญในชีวิตของเราต่อไป ดังนั้นก็ อนุโมทนา ญาติโยมสาธุชน คณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อทุกท่าน ที่ได้มาทำบุญใส่บาตรศึกษาปฏิบัติ ซึ่งตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้ มานั่งสอนมาอยู่สอนมาพาพวกเราปฏิบัติ แต่อาตมาเชื่อเหลือเกินว่าแนวทางคำสอนวิธีการที่ท่านได้ให้ไว้นี่แหละ ที่จะเป็นแนวทางวิธีการที่จะพาให้พวกเราได้เดินตาม ให้บรรลุซึ่งวัตถุประสงค์เป้าหมาย แห่งชีวิตของทุกท่านทุกคนทั้งปัจจุบันและอนาคตการ ก็ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ขอเจริญพร
สาธุ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ